ทีนี้พาไปแลกการหนุน Soft Power ไทยในพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการผลิตภาพยนตร์และก็วิดีทัศน์ของเขามองประเทศไทยนะคะว่าครบครันทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชีย ทั้งอุปกรณ์บุคลากรแล้วก็สถานที่ถ่ายทำนะคะ ก็มองว่าเป็นการเปิดเมืองถ่ายทำภาพยนตร์ภาครัฐเนี่ยต้องช่วยกันภาคเอกชนนะคะ เพื่อดึงดูดการถ่ายทำภาพยนตร์ได้มากขึ้น Soft Power ค่ะ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะและต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ก็มีกองท้ายจากต่างประเทศนะคะเข้าเมืองเนี่ยมาถ่ายทำภาพยนตร์นะทั้งซีรีส์แล้วก็รายการโทรทัศน์ในอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์นะคะนายภสิทธิ์วัชรธรรม Managing Director บริษัทล็อกแมน 2011 จำกัดเขาเปิดเผยค่ะว่าปัจจัยหลักที่ทำให้กองท้ายต่างประเทศนี่นะเลือกประเทศไทย เนื่องจากว่าไทยนี่นะมีสถานที่ถ่ายทำที่หลากหลาย เรียกได้ว่าถ่ายทำได้ทั่วประเทศ ซึ่งตอบโจทย์ความต้องการของคณะถ่ายทำต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเนื้อเรื่องที่ถ่ายทำจะเป็นประเทศไทย หรือว่าต้องการสมมุติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ ก็สามารถสร้างฉากถ่ายทำนี่นะเหมือนจริงกับต่างประเทศเลย รวมถึงประเทศไทยค่ะ ก็มีอุปกรณ์ถ่ายทำที่ทันสมัยตอบสนองทุกความต้องการของคณะถ่ายทำจากต่างประเทศค่ะ
นอกจากนี้นะคะบุคลากรและทีมงานของไทยมีความเป็นมืออาชีพ มีศักยภาพที่พร้อมทำงานร่วมกับกองถ่ายต่างประเทศ เมื่อร่วมงานแล้วก็ได้รับคำชื่นชม แล้วก็เกิดความเชื่อมั่นในการทำงานของคนไทยค่ะ
อืม
การที่กองถ่ายต่างประเทศเข้ามาถ่ายทำในไทยเนี่ยโดยได้เลือกสถานที่ต่างจังหวัด ประเด็นสำคัญก็คือเนื้อหาของภาพยนตร์ได้มีความผสมผสานกับวัฒนธรรมของพื้นที่นั้นๆอย่างเช่น
ค่ะ
เรื่องของอาหารพื้นถิ่นสถานที่ท่องเที่ยว ศิลปะแม่ไม้มวยไทยประเพณีวัฒนธรรม
อืม
ซึ่งมั่นใจว่าภาพยนตร์จะเป็น Soft Power ที่ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดไปสู่เมืองท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศแล้วก็นานาชาติ เพราะได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักท่องเที่ยวได้ตามรอยการถ่ายทำสถานที่ต่างๆนำมาสู่การสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทย แล้วก็เชื่อมั่นว่าหากภาครัฐทำงานควบคู่กับเอกชน
ค่ะ
ทางการอำนวยความสะดวกค่าใช้จ่าย หรือเรื่องของการหย่อนล้อนภาษีได้
อืม ค่ะ
ก็จะช่วยผลักดันท้องถิ่นให้เป็นเมืองแห่งการถ่ายทำภาพยนตร์ได้ไม่ยากเลยทีเดียวค่ะ